พี่ไม่เห็นตัวน้องเซฟเลยน้องเซฟหายไปไหนน้องเซฟพี่ไม่เห็นเลยอะเฮ้ยน้องเขาหายไปจากเกมแล้วปะเนี่ย
อ้าว ไม่ได้หาย
เฮ้ยเอ็งผมมาจากตูดมังกรเหรอเมื่อกี้เฮ้ยน้องเซฟอยู่ไหนวะไม่เห็นเลยว่ะ
อยู่บนตัวพี่ไง
ไหนพี่ไม่เห็นเลย
ก็บอกว่าผมอยู่บนตัว
ยืนเฉยๆมาเรียงกันเร็วๆมาเรียงกันตรงนี้มาเฮ้ยตองมาไอ้ตอง ไหนตองนับสินับเฮ้ยน้องเซฟมาจากไหนอะ
ครบแล้ว
เฮ้ยมันมาได้ไง
ไงพี่
เฮ้ย ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนตื่นเต้นเลยครับถ้าผมเกิดมาไม่หล่อก็คงดีอะ น้อยใจเหมือนกันนะ น้อยใจที่แบบเกิดมาหล่อเกินไอ้เหี้ย มึงดูดิ ไม่หล่อตรงไหนเอาปากกามาวงกูพูดจริงนะบางทีกูส่องกระจกกูยังแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งหล่อจังวะถ้ากูเป็นลูกเพจมันนะกูคงกรี๊ดน่าดูเวลาได้เล่นกับมันนะ
ผมมารับพี่วีได้หรอก
โอเคสวัสดีครับเกมนี้เราก็มีน้องเซฟนะครับแล้วก็น้องต๋องอินเตอร์นะครับลูกผมเองกับน้องเซฟนะลูกน้องเซฟจะเป็นลูกชายคนเล็กนะต๋องอินเตอร์ลูกชายคนโตสวัสดีต๋องด้วยได้ยินพ่อไหม
ได้ยินชัดเจนครับพ่อ สวัสดีครับพ่อวี
สวัสดีครับพี่ต๋อง
สวัสดีสวัสดีกันนะ
สวัสดีพี่ตองค่ะ
กดอาญา
สวัสดี
สวัสดีพี่วี
ให้ผมหน่อย
เฮ้ยอาญาหลุดด้วย
กดอาญาให้ผมหน่อยพี่วี
เฮ้ยน้องเซฟเล่นอาญางั้นต๋องก็ต้องทาร่าแล้วดิไป combo กันต๋องลูกพ่อ
พี่ตองลงคนเดียวดิ
เดี๋ยวผมทาร่าเองเดี๋ยวผมทาร่าเอง
นี่
มาเดี๋ยวผมทาร่าเอง
ไอ้ทาร่าไปเล่นเมดไป
ผมเล่นอาญาโรมครับ
ขอเล่นทาร่าเถอะ ขอเล่นทาร่าเถอะนะ
เป็นลูกสาวคนกลางเจริญ
ขอเล่นทาร่าเถอะ
เฮ้ยไอเตียวเซียนไป offlane ไอซาด offlane เด็กตรามานั่นแหละมันไม่รู้แผนเราหรอกทีเนี้ย เอ้ยมาน้องเซฟครับเล่นเป็น roam แล้วก็ต๋องอินเตอร์นะครับเล่นเป็นทาร่ากลาง
อาญาท
อะไรนะ
างแฝง คุกเข่านี้ใช้กับอาญาได้ใช่เปล่า
ได้หมดเลยไอ้น้องเอ้ยไปเอามังกรเล็กไปทาร่าอาญาไปเซฟบวกต๋องครับ
ใช่
แดงกูโดนเพราะมันตัดคลิปเล็กกูอะ เฮ้ยไปโอ้โหไปโดนคนเฉย น่าโดนน่าตบมากเลยตอนนี้ ไว้ก่อนละกันครับ ไหวป่ะได้ป่ะได้อะไรอุ้ยได้แดงมาด้วยต๋องอุ้ยต๋องกับเซฟได้แดงมาด้วยว่ะ เฮ้ยทำจริง
รูนของอาญาที่ผมใช้เป็นเฟสโปรเทคกับซีเคทครับ
อ๋อเสกด้วย ปะ
เฟสก็คือเป็นรูนพลังเวท
บนถอยนะ
ไม่มีเจาะเกาะเวทครับ
ไม่มีจอกก่อเวทด้วยบนถอยนะเดี๋ยวบนถอยนะบนอย่าตายนะปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวเรารอเล่นเอลสุเดี๋ยวเรารอมังกรนะมันไม่เล่นนะล่างมันไม่เล่นล่างไม่เล่นเอามังกรเลยเอามังกรเลยมาช่วยกันตี รอเลี้ยวได้ป่ะรอเลี้ยวได้ป่ะ โอเคสวยเคฟ้ามันได้เลยเนี่ยตัวอะไรฟาร์มวะเฮ้ยต๋องลูกพ่อมาหาพ่อหน่อยครับ
พี่ต๋องพี่วีเรียกครับ
มาเร็วครับเร็วลูกทั้งสองคนเลยน้องเซฟแล้วต๋องมาเร็ว อ๋อขอบคุณมากครับ
<laughs> คือนะเปลี่ยนเซตอาญาด้วยเวลา
มา เราไปดูฟ้าเราเร็วไม่รู้ฟ้าเราโดนยังโอ้โทรศัพท์พี่โคตรร้อนเลยอะครับ
ออกตัดเลือด
เพื่ออะไรอีบ้าเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับมึงบ้าหรือเปล่ารอเลี้ยวมึงบัฟมาแล้วมึงห้าวโอ้โห เหี้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงก็ต้องรอของเหมือนเดิมเลยหนู หลอนอะไรเนี่ย โคตรห้าวเลยว่ะเฮ้ยแต่มัน cooldown 20แล้วนะรอเลี้ยวอ่ะใจเย็นๆนะ มันออกของแบบเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เจอต่องกับเซฟฆ่านี่กูหลอนชิบหายเลย เดี๋ยวผมฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่าเอลส่วน อุ้ยขอโทษเลยว่าตายปะ โทษเลยโทษเลย เยอะจัดเลย โอ้โหไอ้เหี้ย กูจะจดจำมึงไว้ ไม่เป็นไรมึงเจอกูรัวๆแน่ไอ้สัตว์กูว่าแล้วมันต้องมาผมเห็นแล้วแหละแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่โดนไง
อาย่าคอมโบกับ พี่เวไหม อาย่าคอมโบกับพี่เวได้ไหม
ได้เพนปรับใหม่ผมชอบเฉยเฮ้ยผมก็ชอบว่ะจริงๆ เอลสูเห็นปะเห็นเอลสูปะเห็นเอลสูปะ มึงยังไม่ได้กวะมันยากมันเย็นจังวะ ต้องถึงมือกูเลยวะ ต๋องถอย ไหวปะ ออกมาลูกออกมาอย่าตายนะ
เราเรียกมา พี่ต่างไปทางขวา
เล่นเล่นเล่นโอ้โหผมต้องเคลียร์กลางว่ะ ไอ้บัตเตอร์ไฟขึ้นนะบัตเตอร์ไฟขึ้นนะบัตเตอร์ไฟขึ้นนะ เดี๋ยวผมฟาร์มแป๊บนึง ตองดีๆนะเว้ยขอร้องนะลูกพ่อทำเพื่อพ่อได้ไหม มังกรมังกรได้นะมังกรได้นะ มังกรได้นะ รอเลี้ยวเจ็บ บนบนคราวนี้บน บนบนมีรอเลี้ยวอยู่บายบน ระวังรอเลี้ยวนะพุ่มหน้ามีแน่นอน
บัตเตอร์ไฟป่า
ไว้ใจไม่ได้นะ
พี่ต่องเอาเราเรียวเอาตัวเองเอาก่อนไหม
ออกก่อนครับเราคอมโบมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เอาก่อนไหม
ออกก่อนครับเราคอมโบมันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยรอเลี้ยวไม่แน่ใจอันสี่อย่างวะกูวะ รอเลี้ยวยังอยู่กลางนะ ห้าวจัดเลยเฮียห้าวจัดเลยห้าวจัดเลย เล็กต้าระวังรอเลี้ยวนะลงไปแล้ว
พี่วีผมขอ combo กับพี่วีด้วย
มา มาเด้มาเด้มาเด้ขึ้นมาขึ้นมา สวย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 
บอกแล้วผมเปลี่ยน set item เพราะว่า
เอาได้กลางดิอย่างนี้ได้กลางเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ถ้าผมรวมผมก็ต้องออกผสมกับ item ของอาญาครับ
ไม่รอเลี้ยวมันเอาจังวะตัดเลือดด้วยนะเซฟ
กำลังออกตัดเลือดครับ
เออตัดให้ดีตัดให้ดีเดี๋ยวต้อง combo รีบเอา มึงก็เอาไปดีเหลือไว้ที่กูทำไมเนี่ย เฮ้ยรอเลี้ยวมันเกินไปป่ะ มึงเกินไปป่ะเกินไปป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยบินยังต๋องบินยังมึงเปิดไมค์ดิบินยัง เสียดายว่ะ
โอ้โห
โอ้โหน้องเซฟเฮ้ย
ผม assist 9 ครั้งไง
assist 9ครั้งไงด้วยโอ้ โหน้องเซฟทำได้ไงอะ
ผมขี่อยู่บนพี่วีไงพี่วีก็เลย
จริงเหรอต๋องใจเย็น
เหมือนแมวเป็นตัวประกอบอะเกมเนี้ย
ทำไมมันไม่ตีคนไว้สัตว์ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมา โอ้โหน้องเซฟโหดเกินน้องเซฟทำอะไรบ้างเมื่อกี้เอาตายนะ
ก็ผมอยู่บนตัวพี่ไง
จริงเหรอพี่ไม่เห็นตัวน้องเซฟเลยน้องเซฟหายไปไหนน้องเซฟพี่ไม่เห็นเลยอะเฮ้ยต๋องเห็นเซฟเปล่า
ใช่ อยู่บน
เห็นผมเห็นอยู่
ไม่เห็นเลยต๋องมึงเห็นได้ไงอะเฮ้ยน้องเขาหายไปจากเกมแล้วปะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย
ไม่ได้หาย
เฮ้ยพี่แต่พี่ไม่เห็นตัวเองเลยนะเว้ย
ไม่ได้หายพี่
ไปเอาเอลสูเร็วไปเอาเอลสูเร็ว เอลสูบน
ก่อนเตะเลยเดี๋ยวผม
เฮ้ยน้องเซฟอยู่ไหนวะไม่เห็นเลยว่ะแป๊บนึงนะ
อยู่บนตัวพี่ไง
ไหนพี่ไม่เห็น
พี่มองไม่เห็นจริงๆเหรอ
ก็บอกว่าผมอยู่บนตัว
เลย
พี่
พี่
พี่ไม่เห็นเหรอมันบั๊กเปล่า
พี่ไม่เห็นเลยมันเป็นไปได้ไงเนี่ย
ก็พี่เอลสูยิงแดงหรือเปล่า
ไม่เห็นน่ะเรามีอยู่4คนด้วยไหนมานับมายืนนับดิมายืนนี่ทอน
ก็ผมอยู่บนหัวพี่วีพี่วีก็
มานับมานี่ไม่ทอนมานี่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 นะ
พี่วี
ยืนเฉยๆมาเรียงกันเร็วๆมาเรียงกันตรงนี้มาเฮ้ยตองมาไอ้ตอง
ก็ผมอยู่
บอกเคียอะไรไม่ฟังเลย
พี่วีว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มานับดูดิ
พี่วี
1ไหนตองนับสินับเฮ้ยน้องเซฟมาจากไหนอะ
ครบแล้ว
เฮ้ยมันมาได้ไง
ไงพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้นับมี4อะโผล่มาเหมือนผีเลยอะน้องเซฟเป็นผีปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นผีก็ผมอยู่บนตัวพี่วีไง
เฮ้ยแต่พี่ไม่เห็นเลยนะ โคตรแหลกอะ อะไรครับผมอะไรครับผมอะไรครับผม โหโคตรแอคอะครับรอเรียกโคตรแอคอะครับทีเดียวมึงอะทีเดียวทีเดียวทีเดียวแอคจัดเลยนะ ไหนมึงลองนับดิ ตอนนี้ใครตายต่องตายใช่ป่ะ ขอบคุณน้องปาริสาทักมาเลยนะครับทักได้นะ น้องพิมพ์สวัสดีครับพิมพ์บาวีสวัสดีครับ ไอเชี่ยเครื่องผมโคตรร้อนอ่ะทุกคน น้องเซฟมันหายไปไหนอีกแล้ววะ
อยู่นี่ไงพี่
เอ้าเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นน่ะ โอเคปะ
บอกแล้วก็ผมขี่อยู่บนพี่วีตลอด
ไอ้น้องแครี่ปิดไมค์นะไมค์มันหนูสะท้อนไมค์หนูสะท้อน
ใช่ไหมใช่
ใช่ไมค์หนูสะท้อนครับ ไอ้ต่องเล่นแล้วเงียบนะไอ้สัตว์
แก้วน้ำต้มหกแพ้เฉย
อะไรนะเอาบนโดนนี่ครับ
แก้วน้ำ
ไปรับบนหน่อยไปรับบนหน่อยเดี๋ยวบินไปเดี๋ยวบินไป โอ้โทรศัพท์
Ally has been defeated.
สไลด์สิสไลด์สิเฮ้ยมึงอย่าเหลี่ยมเยอะตัวมึงเก่งมากเหรออะ เหลี่ยมเยอะจริงเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะไหวเปล่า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 
พออาญาหลุดปุ๊บผมก็เล่นกับพี่เวอร์ได้แล้วผมก็เล่นอาญาของพี่เวอร์ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อาญามัน
แล้วผมไม่ได้ หลุดออกจากตัวพี่เวอร์
เล่นยังไงอะ ทำไมพี่ไม่เห็นเองใน map เลยวะไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ก็ไปดูฮีโร่สปอตไลท์เกี่ยวกับอาญาหน่อยจะได้รู้ว่าอาญา
มันหายตัวได้ด้วยเหรอทำไมพี่ไม่เห็นเองเลยวะ มันหายไปไหนอะ
ก็ผมขี่อยู่บนตัวพี่นั่นแหละ
จริงเหรอเองโกหกพี่ปะเนี่ย มันไม่เห็นเลือดเองเลยนะ
ไม่ได้โกหกจริง
พี่ว่าเองโกหกเองจะเป็นเด็กเองโกหกพี่ไม่ได้นะโกหกไม่ดีนะรู้เปล่า
ก็ ไม่ได้โกหก
พี่ว่าเองโกหกแล้วเนี่ยพี่อยู่กับพี่ตองสองคนเนี่ยเฮ้ยเองโผล่มาจากตูดมังกรเหรอเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวผมลง
ฮะ
ผมออกมาจากตัวพี่นั่นแหละจริงๆ
ไม่ใช่ไอ้ตองน้องเขาโผล่มาจากตูดมังกรมันตัวบั๊กหรือเปล่า
น่าจะบั๊กพ่อ
เห็นไหมเห็นไหมน้องออกมาจากตูดมังกรพี่ต้องไปดู Hero Spotlight แล้วว่าตัวนี้มันโผล่มาจากตูดมังกรหรือเปล่า
พี่วีอันติเลย
ulti เลยใช่ป่ะแล้วเองอยู่ไหนอะ
อยู่บนตัวพี่นั่นแหละ
อีกแล้วเหรอเองทำไมชอบหลอกเพื่อนวะเนี่ยพี่เข้าไปบินไปคนเดียวเลยเนี่ย
ก็ผมอยู่บนตัวพี่วีไง
เนี่ยมีอยู่3 คนเนี่ยมีแค่3เองดูดิ
พี่วีก็เลย
เฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วเฮ้ยได้ยังไงวะเนี่ย
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลยนะมึงก่อนเลยมึงก่อนเลย มึงก่อนเลยมึงเจ๋งเหรอ สไลด์ดิสไลด์แล้วก็โดนแค่นั้นแหละฮะสไลด์แล้วก็โดนสไลด์แล้วก็โดนนะบัฟมาเหรอจ๊ะ
ผมขี่อยู่บนพี่วีครับ
เอ็งหลอกพี่ไง พี่จะไม่เชื่อใจเองอีกต่อไปละ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวทำให้ดู
นะทำให้ดูด้วย เอ็งกำลังหลอกพี่ ความไว้ใจที่มีให้เองมันได้หมดไปแล้ว โอ้โหสบายเลยครับ มีอีกปะครับ มีอีกปะไปเอาอีกป้อมไป มีอีกปะครับ
เพราะว่าผมเป็นคนขี่พี่ตลอดไง
หรอมันขี่แล้วมันได้อะไรอาย่า
อาญาน่ะผมสามารถกด combo กับเพนไง
หรอ combo แล้วมันทำอะไรได้
เวลาพี่บี
มันจะทำให้เพน
ถ้าพี่บีเข้าไปแล้วผมก็ได้ assist เยอะ28ครั้งดูสกอร์ผม
จริงเหรอ
20 28
28เลยเหรอเฮ้ย28มันเวอร์ไปเปล่า อิสลินดิวยังทำไม่ได้เลยมั้งเนี่ยมันเวอร์ไปเปล่า
ก็อยู่ที่พี่วีเล่นเก่งไงครับผมก็ combo เสริมให้
จริงเหรอ combo ดิ combo ดิ โอ้
เอาเลย
โหน้องเซฟมันเรามันเกินไปปะเนี่ยคู่หูมหาปลัยปะเนี่ยเฮ้ยน้องเซฟเรา mega kill ปะเนี่ยน้องเซฟ เฮ้ย
Mega kill อาญา
น้องเซฟเคยเล่นกับสตรีมเมอร์คนไหนแล้ว
เด็กซ่า
mega kill ไหม mega kill ด้วยกันน่ะเคยไหม
เคยตลอด
อะไรนะ
อ๋อ พอผมกด skill 2ตัวก็จะหลุดทันที
ไม่ใช่น้องเซฟเคยมีสตรีมเมอร์คนไหน mega kill กับน้องเซฟไหม
อ๋อมีนะเหรอ
มีไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่คนเล่นแล้วแต่คนที่เขาเล่นกันน่ะพี่วี
เออเจริญไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ใช่หมายถึงว่ามีใครแบบ mega kill ต่อหน้าน้องเซฟไหมแบบเล่นด้วยกันน้องเซฟขี่หัวแล้วแบบคนนั้นทำ mega kill ได้เคยมีไหม
ก็อย่างเช่นผมเล่นกับพี่เวอร์เล่นกับ เล่นกับเอจะไปเล่นกับเอสเปนคนอื่นๆ
stream คนอื่นอ่ะเคย
นะครับ
mega kill กับน้องเซฟไหมตอนน้องเซฟเล่นอ่ะเคยไหมเคยแบบเก็บ5ได้ไหม
ใช่ ก็เล่นอาญาโรม
โอ้ เอ้ยแต่น้องเซฟเล่นดีจริงดูดิคะแนน12คะแนนอ่ะคือกูไม่รู้จะพูดอะไรนะเว้ยน้องเซฟมันก็เล่นโอเคนะเว้ยมาน้องเซฟอีกสักรอบมาตองไปด้วยมาอีกสักนิดมา โคตรสุดยอด combo เลยว่ะ